สวัสดีค่ะมากินราดหน้านะคะ ราดหน้ายามมืด นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ใส่พริกป่นโรยด้วยพริกป่น โรยด้วยพริกป่นนะคะ นี่นะคะราดหน้านะคะ ราดหน้าหมูหมักนะคะ มีเส้น ชามเล็ก ยามมืดต้องกินน้อยๆหน่อย กินน้อยๆหน่อย มากินกันได้ค่ะ ราดหน้ายามมืด กินกันเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม กินแบบง่ายๆนะคะ กินเส้นผักไม่เยอะ อันนี้หมูหมักนะคะ ค่ะมากินกันได้เลยนะจ๊ะ กินเยอะๆ ไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ไม่ร้อนมาก เวลาตอนมืดมันไม่ค่อยร้อน กลางวันเที่ยงบ่ายเนี่ยร้อน จะหมดแล้วนะคะเนี่ย ก็ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะขอทุกท่านนะคะจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวทานให้หมดนะคะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ